สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชม Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับผม รถสวยจัดเลยนะครับ มือเดียวออกป้ายแดงนะครับผม เจ้าของดูแลรักษาดีมากนะฮะ ไมล์เพียง ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะครับ คันนี้แปลงไฟหน้าเป็นตัว Rs แล้วนะครับ แท้เบิกศูนย์นะครับ ไฟหน้ากับกระจังหน้านะครับ ของแท้นะครับผม รถสวยครับ บอกเลย ล้อ ซี อี ยี่สิบแปด ขอบ สิบแปด นะครับ ยางโตโย ล้อ ซี อี เป็นงาน เอ็น เค นะครับ เป็นงานเทพนะครับ ตัวเบาสุดนะครับ เป็นโฟร์มิงนะครับ ราคาเฉพาะล้อเปล่าอย่างเดียวก็ สองหมื่น กว่านะฮะ ตัวนี้ ช่วงล่างครับ เป็นโช้ค Tein Flex Z นะครับผม อย่างดีนะครับ โช้ค Tein นะฮะ นุ่มหนึบนะครับ ไม่กระด้างนะครับ ปลายท่อนะครับ เป็นของ เจ ที ซี นะครับ เป็นวัสดุไทเทเนียมนะครับ ท่อนกลางเปลี่ยนใหม่นะครับ พร้อมพักกลางซิ่งนะครับ เสียงแน่นๆเร้าๆนะครับผม ตัวรถนะครับทำสีจากอู่ Jaaf Color นะครับผม สีแดงนะครับ แดงสดนะฮะ ตัวจริงแดงสดนะครับ ไม่ใช่แดงแบบว่าอมชมพูนะฮะ ตัวจริงแดงสดเลยนะครับ แดงกว่าสีแดงเดิมโรงงานนะครับ แดงสวยกว่าเยอะนะครับผม ต้องบอกอย่างนี้ รถทรงดีมากนะครับ เดี๋ยวดูภายในกันครับ ภายในนี่เอี่ยมเลยนะฮะ สภาพป้ายแดงเลยนะครับ อย่าง อย่าง อย่างพูดง่ายว่า เหมือนรถออกโชว์รูมเลยครับ ภายในอะครับผม นี่นะครับ ภายใน เบาะไฟฟ้านะครับผม นี่นะฮะต้องบอกก่อนนะครับว่ารถเดิมนะครับ ไม่เคยประสบอุบัติเหตุนะครับ ไม่เคยจมน้ำ ไม่เคยพลิกคว่ำนะครับ รถเดิมๆโรงงานเลยนะครับผม ไมล์เพียง ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะฮะ สีทำมาอย่างดีนะครับ ฟิล์มรอบคันเป็นดำเซรามิกนะครับผม ขับกลางวันนี่ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะฮะโดยปกติรถทุกคันที่ผมเอามาขายเนี่ย ผมจะลอกฟิล์มทิ้งหมดเลยนะฮะ แต่คันนี้ผมไม่ลอกนะครับ เพราะว่าด้วยว่าฟิล์มเขาอย่างดีนะฮะ ก็เลยว่าเก็บไว้ดีกว่าไม่ลอกทิ้งนะครับ ภายในเนี่ยโคตรใหม่นี่นะแผงประตูแผงประตูครับ เบาะหลังแทบไม่มีคนนั่งนะครับ บอกเลย สวยมากเนียน คันนี้นะครับ เปิดราคาไว้ที่ เอ่อ เจ็ดแสนห้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าที่มีเครดิตนะครับ จัดได้เต็มนะครับ เงินออกรถตอนนี้โปรโมชั่นจัดอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับผม ฟรีประกันภัยนะครับ ลูกค้าสนใจนะติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า หก แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ ท็อปนะครับ ลองเข้ามาชมรถกันก่อนได้นะครับ ต้องบอกว่าถ้าใครหาตัวนี้อยู่นะฮะ อยากให้ตัวนี้เป็นตัวเลือกของลูกค้าอีกคันหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะฮะ งามมากนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ลองมาชมที่ร้านได้นะครับ ขอบคุณครับ